อันดับแรกนี่ มันก็ต้องเมื่อยต้องล้าเป็นธรรมดา ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องนะครับที่สนใจค่อยๆลงทุนก่อนครับ บ่ต้องไปปึ๊บปั๊บ หรือว่าลงทุนหนักๆให้เราเอ่อ คอยศึกษา วิถีชีวิตของหอยไปก่อนนะครับเนาะว่าการดำรงชีวิตของเขานี่จากจากที่เป็นไข่ เป็นตัวน้อย หรือว่าเป็นพ่อแม่พันธุ์ วิธีการดำรงชีวิตของเขาอะ สิเป็นจั่งใดให้เราเรียนรู้ตัวนี้ไปก่อนครับผมผมมีสามสิบสี่บ่อนะครับ ก็ใส่ตัวไดโวนะครับนิ้วหนึ่งขึ้นอยู่กับจำนวนบ่อนะครับว่าเราสิใส่ตัวปั๊มจักตัวครับ แต่ว่าแนะนำ เป็นนิ้วหนึ่งขึ้นครับสามสิบบ่อขึ้น
มีรายได้จากการเลี้ยงหอย ประมาณเท่าใดครับ
เอ่อ ที่บ่เฟกนะครับเนาะกับที่ที่นำนำมากก็ สวัสดีครับ ผม ชื่อวิศรุต ปราจเนครับ ชื่อเล่นชื่อรุตนะครับ พิกัดบ้านนาฟาร์มฟิชชิ่ง สองศูนย์ห้าหมู่ห้า บ้านนาเรา ตำบลหนองไฮ อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับ
ก่อนที่สิมาเลี้ยงหอยเนี่ย เฮามีอาชีพหลักอยู่แล้วบ่ครับ
อ่าแม่นครับ ตอนนี้ก็เป็นครูนะครับอ่าเป็นครูอยู่ โรงเรียนอนุบาลอบต.หนองแสงครับ
แรงบันดาลใจที่แรกที่ได้มาเฮ็ดฟาร์มหอยคือจั่งใดครับ
อ๋อครับ ก็ตอนแรกว่าเป็นหอยสีทองนะครับตอนแรกสิเป็นหอยธรรมดาแถวบ้านเฮานี่อ่าสิมีพวกร้านตำปลา ร้านส้มตำหลายหลายร้าน ก็เลยเห็น เมนูหนึ่ง เป็นตำปลา ที่เขาใส่พวก หอยเชอรี่ หอยขม ก็เลยว่า เอ๊ เฮาสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิมี ตัวหอยนี่ มาบริโภคในครัวเรือน หรือว่าในชุมชนของเฮา ก็ก็หาล่ะครับตอนแรกก็เป็นหา หาแหล่งที่มา ต้องขอบคุณนะครับพ่อเที่ยงนะครับที่เพิ่นให้แรงบันดาลใจในการเลี้ยงเพิ่นอยู่ร้อยเอ็ดนะครับเป็น กรมนร้อยเอ็ดเพิ่นก็เลยแบ่งพ่อพันธุ์มา ให้ผมหาคู่กับไข่สิบห้างนะครับเนาะ
เฮ็ดมาดนปานใดแล้วครับ
อ่า เริ่มเลี้ยงที่แรก แต่ว่าฮอดเดี๋ยวนี้ก็ เจ็ดเดือนครับสิเข้าแปดเดือนนี่แหละ
ลงทุนเทื่อแรกนี่หลายบ่ครับ
ลงทุนตอนแรกผมใส่บ่อปูนครับ บ่อปูนเอ่อ เก้าบ่อ
พื้นที่ในการเลี้ยงนี่หลายปานใดครับ
อ่าบ่หลายครับ พื้นที่ประมาณ ประมาณงานหนึ่งครับ
ประมาณงานหนึ่งแต่ก็สร้างรายได้ได้
ครับ สร้างรายได้
โรงเรือนนี่จำเป็นต้องมุงสแลนบ่หรือจั่งใดครับ
อ่าจำเป็นครับ อันดับหนึ่งก็คือ หอยมันบ่มักมันบ่มักแดดแดดจัดก็เลยต้องเฮาต้องมีการปูสแลน อ่ากันความร้อน
เบ็ดเสร็จเนี่ยในฟาร์มเฮานี่ครูรุตลงทุนไปหลายปานใดครับ
อ่าเฉพาะเฉพาะบ่อก็ประมาณ ห้าพัน ครับทั้งหมดมีสแลน อ่าระบบน้ำวน ครับประมาณ ห้าพัน กว่าครับ การสังเกตพ่อแม่พันธุ์ก็คือ ตัวเมีย เฮาสังเกตฝาเนาะครับเนาะฝาตัวเมียมันสิเป็นแบนราบ แบนราบเฮาใบแบนราบแต่ว่าขันลักษณะของตัวผู้นี่ สิแบนราบแล้วก็ตัวปลาย ปลายฝานี่สินูนขึ้นเราก็หักลงครับ
เขาผสมพันธุ์กันดนปานใดเขาจังสิไข่ครับ
หลังจากที่ผสมพันธุ์นะครับเนาะก็สิประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ ก็สิแม่พันธุ์ก็สิขึ้นไข่ หลังจาก หลังจากขึ้นไข่แล้วก็ ประมาณห้ามื้อครับก็สิแซ่ไข่ออก ไปฝัก บางเจ้าบางฟาร์มก็สิ เป็นการใส่ในตะแกรง แล้วก็ให้ไข่ตกลงหั่น แต่ว่าของผมนี่ก็สิคือ เอ่อ เอากล่องนะครับเนาะหากล่องกล่องพลาสติกหรือว่ากล่องโฟมก็ได้ แล้วก็ห้องห้องผ้าทิชชู่ ประมาณสองชั้น แล้วก็เอาไข่ลงครับเอาไข่ลงทิชชู่ แล้วก็เอาไปไว้ในห้องครับ ห้องปกติห้องนี่แหละ ฝาบ่ต้องปิดก็ปล่อยไว้ธรรมดาระยะจากที่ ไว้ในกล่องประมาณประมาณสิบมื้อครับ จนจนลูกฟักออก เฮาก็เอาไปไว้ใน ที่บ่ออนุบาลครับ ประมาณ หนึ่งถึงสิบห้าวันนะครับเนาะเฮาบ่ต้องให้อาหารเลย เฮาให้แค่พวก อ่าจอกพวกแหน สาหร่ายหางกระรอก แค่นี้ครับ แล้วก็ เคล็ดลับเคล็ดลับในการอนุบาลหอยก็คือ น้ำไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องมากประมาณ ห้าถึงเจ็ด เจ็ดเซนนะครับเนาะ แล้วก็ตัวสำคัญก็คือ หอยต้องมีตัวลูกต้องมีแนวเกาะนะครับเนาะเขาต้องให้พวก พวกจอกพวกแหนให้มันเกาะนำ เพราะว่า คันบ่มีพวกแหนพวกนี้ หอยมันจะจมน้ำตายครับ
โดนปานใดครับครูรุตจังเริ่มให้อาหารครับ
ประมาณหนึ่งเดือนขึ้นไปครับอาหารก็สิมีพวก ผักตำลึง ผักชายาผักชีรสนะครับเนาะ ใบใบผักฮุ้งเฮานี่แหละ แล้วก็พวก ผักบุ้ง สาหร่ายพวกนี้แหละครับ อาหารกับพวกในบ้านเฮาครับพื้นที่บ้านเฮา
พวกแหนแดงพวกหยังน้ำแหน
ครับผมแหนแดงแหนแดงครับ
อายุได้โดนปานใดครับจังเป็นพ่อแม่พันธุ์ใดครับ
ประมาณสามเดือนครับ สามเดือน เริ่มไข่แล้ว
สามเดือนนี่จังสิเริ่มไข่เป็นพ่อแม่พันธุ์หนุ่มสาวเป็นบ่ครับ
ครับผม ครับผม
ครูรุตครับน้ำนี่เฮาใส่น้ำหยังเลี้ยงครับ
สำหรับบ่อผมครับใส่น้ำบาดาลเลี้ยงครับผม
น้ำบาดาลนี่เฮาจำเป็นต้องพักน้ำพักหยังบ่ครับ
อ่าบ่ต้องพักครับบ่จำเป็น ก็คือ ลักษณะบ่อนะครับเนาะ ก็ของผมใส่ขนาดความกว้างเมตรหนึ่งความยาวสองเมตรครับ ใส่ผ้ายางครับเป็นโตเป็นตัวเป็นบ่อ ข้อดีของ บ่อบ่อผ้ายางนะครับเนาะก็คือหนึ่ง การเก็บไข่สิง่าย สอง บ่เฮ็ดให้ไข่เสียนะครับเวลาเก็บ ก็คือมันร่อนง่ายครับผมข้อดีของผ้ายาง คันเป็นบ่อพวก บ่อวงปูนก็คือเวลาเก็บไข่มันสิเสียครับ
ราคาต่อบ่อนี่ประมาณจักบาทครับ
อ่าเฉลี่ยแล้ว สองคูณหนึ่งก็ตกเฉลี่ยแล้วบ่อหนึ่งก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ
กระเบื้องนี่ครูรุตได้มาจั่งใดครับกระเบื้อง
กระเบื้องนี่เป็นกระเบื้องที่บ่ได้ใช้ครับจากอ่าในบ้านถิ่มอยู่ซื่อก็เลยไปขอในบ้านมาขนาดมันก็แผ่นหนึ่งก็เมตรยี่สิบครับเฮาก็ตัดเครื่องออกเป็น หกสิบ ฝังดินสิบเส้น แล้วก็โพดินห้าสิบเส้นครับ
ผ้ายางนี่จำเป็นต้องเป็นสีดำหรือว่าสีขาวบ่ครับ
อ่าบ่จำเป็นครับ สีดำก็ได้สีขาวก็ได้ครับแต่ว่าตัวหนึ่งสำคัญครับอ่าความหนาของผ้ายาง ก็คือแนะนำเป็น ศูนย์จุดห้าศูนย์ ไมครอนครับขึ้นไปมันจังสิน้ำบ่ซึมเร็วครับ
ครูรุตครับเลี้ยงหอยนี่มันมีปัญหาหรืออุปสรรคในการเลี้ยงบ่ครับ
อ่ามีครับผมปัญหาหลักก็คือพวก น้ำเนาะครับเนาะ น้ำถือว่าเป็น ปัญหานะครับของสำหรับการเลี้ยงหอย แล้วก็ ปัญหาคือ การ บริหารจัดการน้ำนะครับเนาะเป็นสิ่งสำคัญ ผมก็เลยคิดวิธีการ ทำระบบน้ำวนนะครับเนาะ หลักๆมันก็มีมีแค่สามอย่างครับระบบน้ำวน อันดับแรกก็ เป็น ท่อน้ำวนครับท่อน้ำวน ท่อน้ำวน แล้วก็ ตัวสองก็เป็น ท่อน้ำถิ่มครับท่อน้ำถิ่ม อันดับสาม บ่อพักนะครับเนาะบ่อพักก็ถือเป็นสำคัญ ใน ในระบบน้ำวนนี่ ตัวบ่อกรองก็สิเป็น สิเป็นสามอย่างนะครับเนาะอยู่ในนี่ ก็คือหนึ่ง เป็นถ่านสองเป็นหิน สาม ใยแก้วครับ ที่เป็นตัวกรองความสะอาดของบ่อครับผม
ในส่วนของปั๊มน้ำครูรุตใส่ปั๊มน้ำขนาดเท่าไหร่ครับ
อ่าปั๊มน้ำนี่ ขึ้นอยู่กับอ่าจำนวนบ่อเขาเนาะครับคันบ่อหลายก็เป็น แนะนำเป็นจำนวนอ่าไดโวนิ้วหนึ่งครับของผมมีสามสิบสี่บ่อนะครับ ก็ใส่ตัวไดโวนะครับอ่านิ้วหนึ่งขึ้นอยู่กับอ่าจำนวนบ่อนะครับว่าเฮาสิใส่ตัวปั๊มจักตัวครับ แต่ว่าแนะนำเป็นนิ้วหนึ่งขึ้นครับสามสิบบ่อขึ้นครับผม
นิ้วหนึ่งนี่ราคาจักบาทครับตัวนี้
อ่าบ่แพงครับ ซื้อตามท้องตลาดก็ห้าร้อยกว่าบาทครับ
ครูรุตเฮ็ดจั่งซี้นี่ปล่อยน้ำจั่งใดครับให้มันไหลตลอดหมดมื้อหมดเว็นหรือว่าควบคุมจั่งใดครับ
อ่าตัวนี้ผมใส่ระบบอ่าต้องขอบคุณนะครับอ่าพี่ต้นนะครับทุ่งกุลาคิดค้นนะครับความรู้ตัวหนึ่งมาก็คืออ่า ตัว timer switch นะครับ เป็นระบบปิดเปิดไฟอัตโนมัติ กะซอยใดนะครับ ระบบการทำงานก็คือ ทำงานหนึ่งชั่วโมง ปิดสองชั่วโมงครับ
ครูรุตได้เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนหยังดูบ่ครับบัดเทื่อนี้
อ่าการเปลี่ยนน้ำก็สิประมาณ บ่เปลี่ยนดูครับ เดือนหนึ่งถึงสองเดือนครับ เปลี่ยนเทื่อหนึ่ง ก็คือข้อดีของระบบน้ำวนก็คือ หนึ่งเป็นการเพิ่มออกซิเจนในน้ำตลอดเวลา เฮ็ดให้หอยสดชื่น สองก็คือ พวกพ่อแม่พันธุ์นี่สิไข่ดีครับ ที่ผมติดตั้งระบบน้ำนี้ขึ้นมาครับพี่ต้น
ถ้าเฮาบ่มีระบบน้ำวนนี่ การเปลี่ยนน้ำ แรกเริ่มเดิมที่นี่เปลี่ยนจั่งใดแหน่ครับ
อ่าถือว่าหนักมากครับตัวนี้ หลังจากที่ธรรมดา สองมือเปลี่ยนเทื่อหนึ่ง มันก็เกิดการเมื่อยล้าขึ้นเนาะครับเนาะ การเมื่อยการล้าการเบื่อหน่าย ในการถ่ายน้ำครับ
เลี้ยงบ่ม่วนแล้ว
บ่ม่วนแล้วครับผม
มาถึงคำถามยอดฮิตครับ เลี้ยงแล้วเอาไปขายอยู่ไสครับ
อ่าสำหรับสำหรับคำถามนี้ถือว่ายอดฮิตมากนะครับเนาะ อ่าการจำหน่ายของผมก็จะมีสอง สองช่องทาง อ่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ ออนไลน์นะครับเนาะ ทาง Facebook ทางเพจ แล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็สิพวก บริเวณอ่าหมู่บ้านของเราสิมารับเอาครับครับผม
ครูรุตมีรายได้จากการเลี้ยงหอย ประมาณเท่าใดครับ
เอ่อ ที่บ่เฟกเนาะครับเนาะก็ที่ที่นำนำมากก็ ที่เริ่ม เริ่มจำหน่ายอีหลีอีหลอนั่นก็คือ ประมาณห้าเดือนนี้ ประมาณหมื่น หมื่นห้าครับ
ต่อเดือนแม่นบ่ครับ
ต่อเดือนครับ
โอ้ก็จัดว่าเป็นรายได้เสริมที่ดีแม่นบ่ครับ
ครับผมรายได้เสริมครับ
อยากให้ครูรุตฝาก แนวคิด ในการประกอบอาชีพ ให้กับเกษตรกรที่สนใจการเลี้ยงหอยนะครับ
อ๋อครับผม ก็คือนะครับสำหรับเกษตรกรนะครับที่สนใจอันดับแรกนี่ มันก็ต้องเมื่อยต้องล้าเป็นธรรมดา ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องนะครับที่สนใจ เกษตรกรนะครับเนาะ ค่อยๆอันดับแรกค่อยๆลงทุนก่อนครับ บ่ต้องไปปึ๊บปั๊บ หรือว่าลงทุนหนักๆให้เฮาอ่า คอยศึกษา วิถีชีวิตของหอยไปก่อนนะครับเนาะว่าการดำรงชีวิตของเขานี่จากจากที่เป็นไข่ เป็นตัวน้อย หรือว่าเป็นพ่อแม่พันธุ์ วิธีการดำรงชีวิตของเขาอะสิเป็นจั่งใดให้เราเรียนรู้ตัวนี้ไปก่อนครับ แล้วก็ ตลาดก็คือตลาดบ่บ่ตันแท้ครับ ผมผมกล้ารับประกัน ก็คือยังไปได้ไปได้ไกลครับผมก็อยากฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่สนใจก็ให้มา แล้วก็ยุคนี้ก็คือว่าเป็นยุคโควิด อาชีพใหม่ก็ตัวหนึ่งครับตัวนี้เลี้ยงหอย ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะที่สนใจลองลองมาเบิ่งครับ หอยก็มีพวก อันดับแรกก็เป็นไข่ครับผม หลักๆไข่ แล้วก็ตัวตัวน้อยครับ ตัวหนึ่งเดือน ถึงสองเดือน ถึง เอ่อวัยหนุ่มสาวนะครับเนาะจนถึงหอยพ่อแม่พันธุ์ครับ
สามารถแบ่งปันให้พี่น้องของเฮาไปเลี้ยงได้
ได้ครับผม
ครูรุตครับ คันพี่น้องของเฮา อยากได้ความรู้จากครูรุต แลกเปลี่ยนกันครูรุตยินดีบ่ครับ
อ่ายินดีครับผม
ถ้ายินดีผมกับว่าเกรงใจนะครับมีเบอร์โทรครับ
ครับ อ่ามีครับผมเบอร์โทรเบอร์ติดต่อนะครับก็คือ อ่าเบอร์ศูนย์แปดศูนย์นะครับหกศูนย์เก้า เก้าแปดห้าสี่ อ่า เฟซบุ๊กนะครับ เฟซบุ๊ก อ่ารุด รุด อาร์ รุด อาร์ ยู ที P Runner P R E R U E N E R ครับ แล้วก็ แฟนเพจ ฟาร์มหอยบ้านนาฟิชชิ่งครับ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครูรุตหลายๆครับที่ให้ความรู้ครับสวัสดีคร
ครับผมสวัสดีคัรับ
บ